รวมพลังรักโลกของเรา รวมใจเข้าช่วยกันทำ เพื่อช่วยโลกที่บอบช้ำฟื้นฟูธรรมชาติขึ้นใหม่กลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิต
สวัสดีค่ะ พี่พิงค์ค่ะ ประธานของสีชมพูค่ะ สีชมพูของเราเน้นเรื่องความรักทำให้ตระหนักเสมอว่าโลกคือบ้านของเรา กิจกรรมของสีชมพูคือ ห้องเรียนมีชีวิต ควบคู่กับการรักการอ่านและการออกกำลังกายค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่โอ๊ตนะครับเป็นประธานสีของสีฟ้าพี่มีกิจกรรมสองกิจกรรมจะมาแนะนำซึ่งกิจกรรมของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของการรับใช้ด้วยการดูแลสิ่งสร้างของพระเจ้าและการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่านะครับโดยกิจกรรมที่หนึ่งคือสสสะอาดปราศจากขยะเราเนี่ยจะจัดเตรียมตะแกรงขยะแล้วก็ฝาขวดไว้ให้เราแยกกันเพื่อไปทำชุดรีไซเคิลเพื่อประกวดชุดรีไซเคิลเทพธิดาเทพบุตรต่อไปในงานต่างๆนะครับแล้วก็สองเนี่ย เราจะควบคู่ไปกับกิจกรรมจิตอาสาของเราก็คือการที่เราไปเอาการสับน้องในตอนเช้านะครับผม
สวัสดีค่ะ พี่แก้มนะคะ พี่เป็นประธานสีเขียวค่ะ โดยสีเขียวของเราจะเน้นการให้อภัย ดูแลกัน และสร้างพฤติกรรมในการรักโลก ด้วยกิจกรรม สื่อสร้างสุขค่ะ โดยจะเน้นการนำถุงผ้ามาใช้เพื่อลดโลกร้อน และยังมีการนำฝาขวดน้ำและกล่องนมมาสร้างสื่อนั่นเองค่ะ โดยจะมีนี่เลย สื่อตัวใหม่ล่าสุดจากงานคริสต์มาสค่ะ และเรายังสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปรีไซเคิลทำสิ่งต่างๆได้อีกมากมาย และกิจกรรมของเรานะคะยังมีการสวดภาวนาก่อนขึ้นห้องเรียน และจิตอาสา รับน้องๆในตอนเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่คาเรียเป็นประธานสีของสีเหลือง สีเหลืองของเราเน้นระเบียบวินัย รู้จักคุณค่าของตนเองและผู้อื่น กิจกรรมของสีเหลืองคือ Eat Save Zero เศษอาหารเป็นศูนย์ การท่องคำข้าว การทานอาหารให้หมดจาน การเดินแถว และการนั่งสมาธิประกอบท่าทาง
ก้อนหินลำธารป่าไม้ที่สวยงามสรรเสริญพระเจ้า ผู้ประทานทุกสิ่งมากมายเพื่อเราทั้งหลายได้ดูแลสิ่งสร้างร่วมกัน โลกนี้คือบ้านที่พระประทานให้มา จะขอรักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์ เพราะทุกชีวิต มีสิทธิ์จะใช้ร่วมกัน สิ่งที่พระเจ้าสร้างสรรค์ เพื่อแบ่งปันแก่คนทุกคน รวมพลัง รักโลกของเรา รวมใจ เขาช่วยกันทำ เพื่อช่วยโลกที่บอบช้ำฟื้นฟูธรรมชาติขึ้นใหม่กลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนหัวใจ เปลี่ยนโลกให้ความสดใส เพื่อชีวิตใหม่บนโลกใบเดิม สรรเสริญพระเจ้า ทรงบันดาลทุกสิ่ง ให้มีชีวิตสดใส สวยงาม รวมพลัง รักโลกของเรา รวมใจเขาช่วยกันทำ เพื่อช่วยโลกที่บอบช้ำ ฟื้นฟูธรรมชาติขึ้นใหม่กลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนหัวใจ เปลี่ยนโลกให้ความสดใส เพื่อชีวิตใหม่บนโลกใบเดิมนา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  นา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  นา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 
รัก
โลก
รัก
เรา
Power of Love เย้